ข้าวต้มกุ้งแซ่บๆกุ้งหมูหมึก ตอนนี้บ่ใส่กระเทียมเจียวกระเทียมเจียวมีนะจ๊ะเจียวสดแบบให้มันโล่งคอนะจ๊ะเนาะ คล่องคอ เครื่องแน่นมาก กินหยังกับบ่แซ่บกินหยังกับบ่แซ่บต้มข้าวต้มกินกันนะ อืม สวัสดีจ้ามาเจอกับสาวนิดอีกแล้วจ้าผ้าขาวคั่วอีกแล้วเด้อค่ะทุกคนค่ะวันนี้จะทำเมนูข้าวต้มเครื่องคือเก่าละจ้ากินหยังบ่แซ่บอยากสดหยังห่อนๆเนาะจ้าวันนี้ทำแบบรวบรัดตัดตอนแบบด่วนๆจ้า อ่ามีกุ้งนะคะมีหมึกแล้วก็มีหมูสันคอสไลด์นะคะเห็ดหอมคือเก่าละจ้ามาทำกันเลยค่ะ เครื่องเราก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เห็ดหอมกุ้งหมึก กุ้งลงไปก่อนค่ะเคี่ยวกุ้งลงก่อนนี่เพราะว่าจะเอาความมันจากหัวกุ้งนะคะ จะเอาความมันจากหัวกุ้ง เคี่ยวกุ้งให้สุก ตอนนี้ใส่ไปทั้งหัวเลยเด้อ ใส่ไปทั้งหัวเลยเรามีกระเทียมหอมๆแล้วก็ใส่ลงไปนิดนึง หมึกลงไปค่ะ หมูลงไปค่ะ เป็นตะไลค่ะ แค่เครื่องก็เต็มหม้อแล้วค่ะทุกคนค่ะ แค่เครื่องก็เต็มหม้อแล้วเร่งไฟสักนิดนึง ใส่ซอสฝาเขียวลงไปจ้ะ เอาแค่พอสุกก็พอเดี๋ยวเนื้อจะแข็งไป อืม ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยจ้า นี่เราก็จะได้น้ำมันหอมๆออกมาจากหัวกุ้งด้วยนะคะ แค่นี้เดี๋ยวสาวนิดจะพักเครื่องตรงนี้ไว้ก่อนจ้า นี่เรามาตักกุ้งตักหมึกตักหมูออกเลย น้ำนี้เอาทำอะไรน้ำนี้เอาทำเป็นน้ำสต๊อกเลยนะคะ ทำเป็นน้ำซุปไปเลย รอหม้อเดือดจ้าเฮ้ย ใส่เห็ดหอมลงไปเลยนะคะแล้วก็จะรอหม้อเดือดจ้ะ อันนี้กล้องแล้วก็เริ่มกดไทยนะคะทุกคนค่ะสาวนิดเอาเข่าใส่ลงไปแล้วได้จ้ะน้ำซุปน้ำสต๊อกของเราก็ได้มาจากหัวกุ้งจากหมูจากหมึกที่เราเซียไปเมื่อกี้นี้นะคะเด้อคุณเดเซียวนะบอกภาษาไทยเนาะค่ะเนาะ เซียกุ้งหรือว่าเอามาลวนนั่นแหละค่ะอันเดียวกันจ้ะให้มันหอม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 แล้วเราจะปิดฝาไว้ รอให้หม้อเดือดอีกทีหนึ่งจ้า มาดูกันเลยค่ะ โอ้ น้ำซุปหอมมากๆเลยค่ะน้ำซุปได้มาจากหัวกุ้งจากหมูหมึกที่เราลวนเมื่อกี้นี่แหละเด้อจ้ะเด้อสาวนิดไม่ได้ใส่อ่ะบะมี่กันนะคะ ช้อนฟองออกนิดนึง นี่ ใส่ข้าวไปแล้วนะคะตอนใส่ข้าวสาวนิดไม่ได้กดถ่ายเด้อค่ะเด้อ ลืมกดกล้อง นี่ข้าวต้มเห็ดหอม เฉพาะเครื่องก็เต็มหม้อแล้วค่ะทุกคนค่ะ เครื่องแน่นมากเดี๋ยวรอหม้อเดือดอีกแป๊บนึงจ้ะ หม้อของเราเดือดแล้วจ้า ใส่เครื่องที่เรารวนไว้ลงไปเลย หมูหมึกกุ้งของเรา หมูหมึกกุ้งหมูหมึกหมูหมึกกุ้ง ข้าวอยู่ไหนก่อน มีแต่เครื่องเต็มหม้อเลยค่ะทุกคนค่ะผู้ใดอยากกินแบบเครื่องแน่นๆมาเลยบ้านสาวนิดนะคะ นี่ เดี๋ยวรอหม้อเดือดอีกทีนึงเรามาชิมรสชาติกันจ้า เป็นจังใดจ้า เป็นตาแสบบอข้าวต้มสาวนิด กุ้งตัวใหญ่ๆเอฟเอฟ มาชิมรสชาติดูก่อนค่ะ อืม อร่อยได้ที่แล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคนสาวนิดจะโรยไปเลยนะ เพราะว่าสาวนิดจะกินเลยนะคะ ต้นหอมจะโรยไปเลย เมนูนี้เราทำด่วนทำแล้วก็ทานเลยนะคะ เราถึงโรยต้นหอมได้เลยนะคะ ทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆขอบคุณที่รับชม เข้าครัวกับสาวนิดก็ได้เมนูจานด่วนอีกแล้ว วันนี้เมนูข้าวต้มกุ้งหมูหมึกนะคะ เห็ดหอมด้วยอีกต่างหาก ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาอยากดูเมนูไหนใหม่ๆสาวนิดจะพาทำทำในสไตล์ของสาวนิดเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทุกคนค่ะ สาวนิดคนร้อยเอ็ดจ้า มาแซ่บๆน้ำกันจ้าข้าวต้มกุ้งพร้อมเสิร์ฟนะคะหมูหมึกกุ้ง เป็นตาแซ่บบ่จ้าทุกคนค่ะ ร้อนๆผู้ใดสนใจก็มาเด้อข้าวต้มน้ำกันแซ่บๆแซ่บๆ สะใจอร่อย